สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะปัญหาที่ชาวนาได้ประสบพบเจอกันเยอะแยะทุกพื้นที่เลยนะคะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดหญ้าและวัชพืชต่างๆ ที่อยู่ในนาข้าวค่ะ แล้วก็ปัญหาดินเสื่อมสภาพดินมีความเป็นกรดเป็นด่างสูงนะคะ ซึ่งทำให้ได้ผลผลิตตกต่ำค่ะ วันนี้เรามีทางออกที่ดีนะคะ ที่จะมาแนะนำช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา ในการกำจัดหญ้าวัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งต่างๆนะคะ ในทุ่งนาของเราเนี่ยให้ลดน้อยลงค่ะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพฟื้นฟูดินทำให้ดินเรามีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเราปลูกข้าวก็ได้ผลผลิตที่ดีที่เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยลดต้นทุน แล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีด้วยค่ะ วันนี้เราจะไปรับชมรับฟังกันในคลิปเลยค่ะ
ครับนี่ครับ จัดมินยี่สิบแปลงนาของลุงตีเองนะครับ แปลงนี้หมักสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะครับจากปัญหาที่ดินเสีย น้ำเสียดินเป็นกรดดินเป็นด่างนะครับ ได้ใช้ตัวย่อยสลายตอซังฟางข้าวเมล็ดข้าวดิบข้าวเด้งนะครับกำจัด วัชพืชและฟางข้าวย่อยสลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุครับนี่ ดูข้าวขึ้นงามอุดมสมบูรณ์นะครับเจ็ดสิบห้าวันออกใกล้จะหมดแล้วนะครับจัดมินยี่สิบเห็นไหมครับ นี่คือการใช้ธรรมชาติ ปรับมาให้เป็นสารอาหารนะครับ เอาสารอาหารที่อยู่ใต้ดินดึงขึ้นมาให้พืชได้กินได้ใช้นะครับ พืชก็อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาใช้สารอินทรีย์ หว่านทางดินนะครับอินทรีย์ชีวภาพนะครับทางดินบวกสารออร์แกนิกทางใบนะครับดูข้าวออกมารวงสวยรวงใหญ่นะครับ นี่ดูได้เลยนะครับนี่แปลงนาของผมเอง ทำเองกับมือนะครับอันนี้ อัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องข้าวดีด ข้าวดีดเยอะหญ้าเยอะนะครับนี่ดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือจะโทรมาปรึกษาสอบถามนะครับโทรมาได้เลยนะครับลุงตีพร้อมให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำและ ลงพื้นที่ดูหน้างานนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำช่วยกัน ช่วยกันกำจัดนะครับเพื่อจะให้ชีวิตของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ดีขึ้นนะครับ ดูข้าวนะครับสวยงามครับรวงใหญ่ นี่ครับออกอย่างแน่นๆนะครับนี่อันนี้ข้าวแน่นๆนะครับ รวง รวงสม่ำเสมอเลยนะครับ ดูนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ สูงเท่ากันหมดเลย ไม่มีแอ่งเลยนะครับ นี่คือ ก่อนข้าวจะหลุดนะครับ ก่อนข้าวจะหลุดจากท้องนะครับ ให้ฉีกพ่นสารออร์แกนิกนะครับ มันจะมีธาตุอาหารครบ ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลมเบ่ง เพิ่มแป้ง กระทุ้งรวงนะครับ เนี่ยจะออกมาเป็นระดับนี้เลยนะครับ เนี่ยดูครับ คันนานี่ เดี๋ยวพอรวงพร้อมมานะครับ เดี๋ยวเรามา ดูจะมีความสวยงามนะครับรวงใหญ่ๆรวงยาวๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็กำจัดข้าวดีดยังไงนะครับ ให้หมดไปจากแปลงนา โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำทุกกระบวนการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำจัดข้าวดีด แล้วก็ฉีกคุมเลนยังไง ไม่ต้องฉีกคุมค่านะครับ อันนี้เปลี่ยนแปลงนี้ฉีกคุมเลนอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ยาคุมค่าเลย ประหยัดยาคุมค่าเป็นหนึ่งรอบอะครับ เราใช้แต่คุมเลนอย่างเดียว ข้าวก็ออกมารวงสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับคือการปรับเปลี่ยนวิธีนะครับ วิธีเก่าๆนะครับ เราก็ได้ผลผลิตแบบเก่าๆนะครับ ปรับเปลี่ยนกันแบบใหม่นะครับ เพราะว่าการทำนาสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อน ทำนาการหมักเทือกกันเป็นเดือนๆนะครับ แต่สมัยนี้ทำสองรอบ บางที่ทำสามรอบ พื้นดินไม่มีเวลาได้พักนะครับ ตอซังฟางข้าวไม่ทันได้เน่านะครับ ก็เวลาหว่านข้าวปักดำลงไปหรือ นาดำปักดำลงไปข้าวทำไมไม่กินปุ๋ยครับ เพราะปัญหาเกิดจากฟางที่เน่าอยู่ข้างล่างนะครับ เกิดกลายขึ้นมาเป็นแก๊สที่เรียกกันว่าแก๊สไข่เน่านะครับ นี่นะครับคือปัญหานะครับ ที่ทำให้พ่อแม่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยกัน สี่วันห้าวันเขียวพอวันที่หกที่เจ็ดทำไมถึงเริ่มแดง พ่อแม่คิดว่าใส่นอใส่ปุ๋ยน้อยเกินไป พืชไม่พอกินก็ไปซื้อมาใหม่ครับ ใส่ซ้ำลงไปผลเป็นยังไงครับ เป็นโรคตามมาครับโรคเชื้อรารากเน่าโคนเน่านะครับ ข้าวยืนต้นตาย นะครับ นั่นคือปัญหาที่ตามมานะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เจอกันเป็นประจำเลย แล้วก็พอดินเป็นกรดครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คุมหญ้าไม่อยู่ครับ ดินเป็นกรดดินแดง เวลาฉีดยาน้ำยาไม่วิ่งนะครับ ก็ทำให้เกิดการ หญ้าเยอะ ข้าวดีดเยอะ นี่คือเป็นดินที่เขาชอบนะครับ ทั้งหญ้าและข้าวดีดนะครับ ถ้าเจอดิน ที่เป็นกรดนะครับหญ้าเขาจะแตกกอใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ข้าวดีดจะกลายพันธุ์นะครับ บางทีก็ข้าวดีเราเนี่ยนะครับ กลายพันธุ์เป็นข้าวดีดเป็นข้าวเสียไปเลย นี่นะครับ คือผลที่ตามมาตหลังนะครับ อันนี้ฝากให้พ่อแม่พี่น้อง ลองคิดดูนะครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำดูนะครับ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในวันหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สาระดีๆ และคลิปดีๆ เดี๋ยวลุงตี๋ตะวันแดงจะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตลอดจนวันเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับนาแปลงนี้นะครับ ว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ